สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีมีนลัคนามีน ในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม 2567 นี้นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภเนอะการอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะแต่เราเชื่อในเมจิกของไพ่ทาโร่เนอะไพ่ทาโร่เปิดต่อหน้าใคร ใครที่ได้เข้ามาอ่าน เข้ามาดูคลิป ถือว่าคลิปนั้นเป็นคลิปของคุณนะคะ มาแม่หมอจะเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคนที่เกิดราศีมีนลัคนามีน 10 ใบนะคะ แม่หมออธิษฐานให้อ่านได้ทั้งคนที่เกิดทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ มาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ10มาเราจะมาอ่านไพ่กันนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีมีนลัคนามีนในช่วงวันที่1ถึง15 สิงหาคมนี้นะคะ ให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องเนาะมาโอ้ใบแรก Queen of Wands Queen of Wands เป็นลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ เป็นลักษณะของคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะเนาะเป็นลักษณะของคนที่เกิด เป็นลักษณะของคนที่เป็นธาตุ ไฟเนาะธาตุไฟเมษสิงห์มังกรเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของคนที่เจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์นักวางแผนชอบลงมือทำชอบลงมือปฏิบัติ และงานที่คุณได้ลงมือทำเนี่ยมันจะสำเร็จนะคะ มันสำเร็จมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานของตัวคุณนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ friendly น่ารักเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ รู้จัก วางแผนรู้จักแจกจ่ายงาน รู้จักพูดคุยเจรจากับเพื่อนร่วมงานหรือกับลูกน้องกับบริวารเนี่ยคุณจะสามารถทำได้ดีนะคะ และงานของคุณสำเร็จโดยเฉพาะใครที่เป็นเจ้าของกิจการการค้างานของคุณเติบโตได้ดีนะคะ Seven The Chariot นะคะ The Chariot เป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ มีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางนะคะ เดินทางมีเป็นลักษณะของยวดยานพาหนะ นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะก็ได้นะคะ ค่า ภาษีพรบอะไรต่างๆนะคะ หรือช่วงนี้ การเดินทางของคุณให้ตรวจสอบยวดยานพาหนะให้ดีก่อนเดินทางทุกครั้งนะคะ หรือการเดินทางของคุณไม่ว่าจะเดินทางไปทำงานหรือเดินทางไปไหนมันอาจจะเกิดการล่าช้าติดขัดนะคะ ช่วงนี้คุณคนโสดเนาะมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่สุภาพเรียบร้อยหน้าตาดีทำงานเกี่ยวกับการขนส่งเดินทางเนะเป็นคนที่รักสุขภาพเนะอาจจะเจอเขาได้จากพวกที่ สถานที่ออกกำลังกายยิมต่างๆแบบนี้นะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ สจ๊วตขนส่ง แอร์โฮสเตสอะไรแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์กำลังจะได้เจอเนาะว้าว Page of Swords Page of Swords เป็นลักษณะของคนที่หัวดื้อ คนที่อายุน้อยกว่าคุณ คนที่ดื้อรั้นชอบเอาแต่ใจ ชอบเถียงเนาะอาจจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา คน เพื่อนร่วมงานอายุที่เด็กกว่าน้อยกว่า หรือคนที่คุณกำลังจะเดินทางไปเจอเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ชอบเอาชนะ ชอบแข่งขันเนอะหรืออาจจะเป็นคนตัวคุณเองก็ได้นะคะ หรือเป็นตัวคุณเองที่เป็นคนที่ฉลาดหัวไวชอบมีความคิดที่แบบ คิดแข่งขันกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเนอะแต่เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่มีไหวพริบดีนะคะ ชอบเอาชนะนะคะEight of Swords Eight of Swords เป็นลักษณะของคนอุปสรรคปัญหาใด ๆ ที่คุณเจออยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเรื่องชีวิตเรื่องส่วนตัว คุณจะสามารถมีวิธีมีหนทางแก้ไขกับอุปสรรคกับปัญหานั้นได้ คุณจะแก้ไขมันตัดสินใจในการตัดสินใจในครั้งนี้มันจะเป็นลักษณะของความเด็ดเดี่ยว เนาะเพราะว่าคุณเองก็เป็นคนที่ฉลาดนะฉลาดรู้จักแก้ไขปัญหานะและคุณก็จะได้เจอกับหนทางที่จะนำมาแก้ไขกับปัญหานั้นได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าปัญหานั้นจะมาจากบุคคล จะมาจากงานมาจากการเดินทางนะคะ คุณจะสามารถแก้ไขมันไปได้เนาะ ขอขยับขึ้นหน่อยนะThe Star The Star เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะคะ The Star เป็นลักษณะของคนที่ เรียบร้อยก็ได้ไหลลื่นนะคะ โด่งดัง มีชื่อเสียงนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ เป็นซุปสตาร์ เป็นดาราแบบนี้ก็ได้ โด่งดัง มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตา มีคนรู้จักคุณมากมาย หรือคุณอาจจะเป็นดาราจริงๆก็ได้ คุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับยูทูบเบอร์ เป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นคนที่อยู่ใน ใช้หน้าตาออกสื่อสังคมแบบนี้ คุณก็จะโด่งดัง โด่งดังชั่วข้ามคืนเลย เป็นคนที่มีคนรู้จักนะ หรือในช่วงนี้ในลักษณะของการงานของคุณก็จะ อุปสรรคปัญหาใดที่คุณที่เคยเจออยู่ มันจะค่อยๆราบรื่นขึ้น มันจะค่อยๆเรียบร้อยขึ้น มันจะค่อยๆพัฒนา มันเปรียบเป็นเหมือนสายน้ำที่มันจะค่อยๆไหลแบบเอื่อยๆเนาะ ไม่ว่าชีวิตของคุณมันจะค่อยๆแบบ พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของสายมูเนาะ ช่วงนี้ใครสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมกรวดน้ำให้เขาเรียกว่าแผ่เมตตาให้กรวดน้ำให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ The Star เป็นลักษณะของการอธิษฐานการขอพรด้วยก็ได้นะคะ ช่วงนี้ใครอธิษฐานใครขอพรอะไรไว้ พรที่คุณขอกำลังจะสำเร็จนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักเนี่ย The Star เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างสันโดษค่อนข้างอยู่คนเดียวอยู่นิ่งๆเขาเป็นคนนิ่งๆไม่อยากมีใครในช่วงนี้อยากอยู่อยากใช้ชีวิตส่วนตัวกับการ การทำงานหรือการใช้ชีวิตแบบนิ่งๆไปก่อนในช่วงนี้เนาะFour Pentacle Four Pentacle เป็นลักษณะของการเก็บเงิน อยากออมเงิน มีเงินแล้วเงินที่มาจากการลงมือลงแรงทำงานของคุณเนี่ย คุณอยากจะเก็บเงินเอาไว้ อยากจะออมเงินเอาไว้เพื่ออนาคตข้างหน้าของตัวคุณเองเนาะ หรือมันเป็นลักษณะของ ไพ่อาจจะออกมาเตือนก็ได้ ออกมาเตือนออกมาบอกว่าให้ใช้เงิน ให้รอบคอบ ให้มีระเบียบวินัยในเรื่องของการใช้เงินให้ดีหน่อยเนาะ หรือเป็นลักษณะของคนที่ตระหนี่ถี่เหนียวเนาะ เป็นคนที่ไม่อยากสุรุ่ยสุร่าย ไม่อยากใช้เงินอะไรที่มันเกินตัว หรือไม่อยากเอาเงินไปอะไรใช้อะไรที่มันไม่จำเป็นเนาะ อยากเก็บเงินเอาไว้กับตัวเนาะ เนี่ยนั่งทับเงินเอาไว้เลยนะคะ เห็นไหมอยากเก็บเงิน เห็นไหมพอคุณเก็บเงินแล้วมันก็จะได้เป็นกอบเป็นกำนะมากขึ้นร่ำรวยนะคะ Queen of Pentacles นะคะ เงินที่มาจากเงินที่แบบเขาเรียกว่าเป็นราชินีถือเหรียญเนาะเป็นความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ คุณเป็นคนที่บริหารจัดการ งานและเงินได้เก่งเนาะถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยคุณเป็นคนที่ชอบควบคุมคนอื่น หรือคุณอาจจะเจอคนที่มาควบคุมคุณก็ได้นะเป็นรักแบบ ชอบวางแผนนะวางแผนจัดการและควบคุมไปในตัวนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินที่มาจาก ยวดยานพาหนะก็ได้นะยวดยานพาหนะที่คุณใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันจะนำเงินมาให้คุณหรือมาจากเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากการลงมือการทำงานของคุณเนี่ยคุณจะเก็บเงินจะออมเงิน โดยเขาเรียกว่าทำให้มันก่อดอกออกผลเป็นเงินเม็ดใหญ่เงินก้อนใหญ่เนาะความร่ำรวยความมั่งคั่งความมั่นคงในเรื่องของการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ Nine of Pentacles เนาะเป็นลักษณะของ การ อยากเอาเงินไปลงทุนเนาะอยากเอาเงินไปต่อยอดเนาะไปทำให้มัน ก่อดอกออกผลเนาะบางคนอาจจะเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวกับสถาบันทางการเงินไปกู้ปล่อยกู้อะไรแบบเนี้ยทำให้เงินมันได้ลงทุนทำให้เงินมันได้ทำงานแทนคุณเนาะมีดอกเบี้ยมีอะไรเข้ามาแทนแบบ ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องลงมือทำงานตลอดเวลาแต่ก็มีเงินเข้ามาตลอดเวลาเหมือนกันเนาะช่วงนี้อยากจะทำอะไรก็ให้ศึกษาให้ละเอียดให้รอบคอบเนาะอย่าประมาทเนาะอย่าประมาทเพราะว่าคุณอาจจะเจอกับคนเนี่ยคนโกงอ่ะคนที่ ชอบเอาชนะหรือคนที่ดื้อคนชอบดื้อชอบเถียงคนที่ไม่ลดลาวาศอกเนี่ยช่วงนี้เนาะในเรื่องของการเงินก็ต้องระวังนะคะการลงทุนคือความเสี่ยงเนาะแต่ว่า โดยรวมแล้วมันน่าจะเกิดผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินได้ดีนะคะ8เหรียญโอ้ยไพ่เหรียญมาเยอะเลยนะคะดีเลยอ่ะมีทั้ง4เหรียญ มีทั้ง8เหรียญนะคะมีทั้ง Queen of Pentacles คือราชินีถือเหรียญนะคะ8เหรียญเป็นลักษณะของการลงมือทำงานลงมือปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอนะคะคุณเป็นคนที่ทำงานใช้น้ำพักน้ำแรงของคุณแล้ว สร้างเป็นเม็ดเงินเนาะ ช่วงนี้ใครที่ทำงานอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือทำงานประจำเนาะเขาอยากให้คุณลงมือทำงานอย่างสม่ำเสมอและมันจะเกิดเป็นเม็ดเงินมหาศาลเนาะ จะเกิดความมั่นคงในเรื่องของการเงินเนาะอยากจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรก็ ลงมือทำนะคะลงมือทำเนาะไม่ใช่ว่าคิดลอยๆแล้วก็ปล่อยความคิดนั้นออกไปมันก็จะไม่เกิดเป็นเม็ดเงินเนาะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่างานที่คุณทำเนี่ยมันต้องเป็นคุณเท่านั้นที่ทำแล้วสำเร็จเนาะมันอาจจะเป็นงานที่ เกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับงานศิลปะงานออกแบบเนาะมันต้องเป็นใครก็ทำแทนคุณไม่ได้อะประมาณนี้เนาะทำงานเยอะแล้วสร้างเม็ดเงินดีนะคะ ใบสุดท้ายของคุณเป็น The World The World เป็นไพ่ใบสุดท้ายของไพ่ Major Arcana เนาะคือการจบแบบ Happy Ending นะคุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทางบางคนอาจจะเดินทางไกลไปต่างประเทศบางคนอาจจะไปศึกษาไปดูงานบางคนอาจจะไป เรียนต่อนะคะบางคนอาจจะแบบมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางในช่วงนี้นะคะเดินทางไปทำงานก็ได้นะคะ The World เป็นลักษณะของความอุดมสมบูรณ์ความสุขแบบยั่งยืนความเขาเรียกว่าจากประสบการณ์จากการทำงานที่คุณเคยทำงานมาอย่างหนักเนี่ยมาถึงตรงเนี้ยคุณเดินทางมาถึงความสำเร็จแล้วนะคะความสำเร็จที่มั่นคงที่ยั่งยืนกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเพราะว่าชีวิตของทุกคนเนี่ยและชีวิตของคุณเนี่ยคุณเคยผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเนอะจากประสบการณ์ตรงเนี้ยที่คุณมีเนี่ย ไม่ว่าจะอุปสรรคปัญหาใดๆก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะสามารถนำประสบการณ์ของคุณมาแก้ไขสถานการณ์นั้นๆได้นะคะมันมาจากประสบการณ์ที่คุณมีอยู่และตอนนี้มันเหมือนแบบคุณลอยอยู่เหนือปัญหาไม่ว่าปัญหาใดๆคุณก็จะสามารถจัดการมันได้นะคะด้วยความ รอบคอบนะด้วยความราบรื่นนะคะ ช่วงนี้การเงินคุณดีนะการเงินดีมากนะเนี่ยทุกใบเลยเนี่ยเงินดีแต่เขาเตือนมาให้บอกว่าให้เก็บเงินบ้างนะเก็บเงินบ้างเนาะอย่าใช้เงินเยอะนะคะเนี่ยเก็บเงินบ้างแล้วมันจะยิ่งทำให้คุณมั่งมีร่ำรวยมากขึ้นนะคะสุขภาพแข็งแรงเนาะถ้าเป็นในเรื่องของ สุขภาพเนาะใครที่เจ็บป่วยอยู่คุณจะเจอกับหนทางวิธีรักษาที่ทำให้ สุขภาพของคุณดีขึ้นนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ยความรักครั้งนี้ที่คุณมีอยู่เนี่ยมันเป็นรักแบบเข้าใจกันน่ะรักแบบผู้ใหญ่รักแบบรู้แล้วว่ารักคืออะไรชีวิตคืออะไรจากประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้คุณตระหนักได้รู้ได้ว่า รักแบบเข้าใจกันรักแบบให้อภัยกันมันคืออะไรนะคะมันเป็นรักที่จะอยู่กันไปอย่างยั่งยืนยาวนานด้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่คนโสดมีเกณฑ์กำลังจะได้พบรักกับชาวต่างชาติพบรักจากการเดินทางในครั้งนี้ใครเดินทางครั้งนี้มีเกณฑ์กำลังจะได้พบรักด้วยนะคะอาจจะเจอกับ คนนี้ก็ได้คนที่เป็นราศีกรกฎเนาะคนที่สุภาพคนที่ดูดี smart เท่หน้าตาดีเนี่ยคนนี้นะทำงานเกี่ยวกับขนส่งเดินทางสจวตแอร์โฮสเตสต่างๆเนาะ หรือชาวต่างชาติต่างประเทศไปเลยก็ได้นะคะ แต่เหมือนคุณเองคุณก็ยังหวงแหนชีวิตโสดอยู่นะ เนี่ยหวงชีวิตโสดเนาะยังแบบอยากมีอิสระอยากทำอะไรคนเดียวอยู่เนาะแต่มันถ้ามีโอกาสก็ลองเปิดใจดูเพราะว่าดูแล้วมันก็น่าจะดีนะเนี่ยเป็นลักษณะของรักที่ดีที่กำลังจะเข้ามาเป็นรักที่แบบเจอคนที่สมบูรณ์อะเจอคนที่เข้าใจกันอะรักกันอย่างด้วยความเข้าใจอยู่ด้วยกันแบบเขาเรียกว่า อยู่ด้วยกันแบบ ไม่ยึดติดไม่หรือบางคนเนาะThe World เป็นลักษณะของคนที่อยู่ก่อนแต่งก็ได้ ก็ได้นะคะ โอเคนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะราศีมีนลัคนามีนนะคะอันไหนที่ ไพ่ออกมาเตือนก็ถือว่าให้เตรียมตัวตั้งรับนะคะอันไหนที่ดีก็เก็บเอาไว้นะคะเก็บไว้เป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกๆนะคะใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้เนี่ยกำลังจะสำเร็จนะคะวันนี้เราต้องลาไปก่อนและขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะใครเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วรบกวนช่วยกดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอเนาะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line ใครอ่านคลิปแล้วชอบถูกใจอยากจะขอบคุณเราก็กดปุ่ม Super Thanks หรือโอนได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะวันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ